บรรยากาศเส้นทางหมายเลข 1 พหลโยธิน จากสบปราบไปสู่อำเภอเถิน นี้ระยะทางแล้วประมาณ 30 กิโล สิ่งที่ได้เห็นระหว่างทางจะมีเศษขยะ เศษขวด เศษอะไรเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญมีถุงดำเป็นถุงสองถุง แล้วตรงนู้นอีกถุงหนึ่ง นี่คือสิ่งหนึ่งอยากจะบอกให้รู้ว่าตอนนี้สังคมเรามีอะไรที่เปลี่ยนไป คนทิ้งขยะรู้ตัวว่าทิ้งไม่ถูกที่ถูกทาง แล้วก็ทิ้งแบบนี้ก็คือสร้างปัญหาให้กับคนอื่นที่จะมาเก็บ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าพูดตามกฎหมายก็คือผิดกฎหมาย อันนี้เป็นถนนทางหลวงหมายเลข 1 ซึ่งไม่ควรจะมีเศษขยะแบบนี้ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าสังคมเราเดี๋ยวนี้พยายามเขี่ยสิ่งไม่ดีออกจากตัวเอง โดยไม่สนใจว่าสิ่งไม่ดีนั้นน่ะ มันไปอยู่บนพื้นที่ที่คนอื่นต้องมาจัดการเนาะ ก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมมันหายไป เขาบอกว่าถ้าไปเดินญี่ปุ่นจะไม่เห็นเศษขยะพวกนี้ แต่ว่าบ้านเราเยอะมาก มีคนเคยเดินเก็บขยะจากเชียงรายไปถึงกรุงเทพฯ ได้รถใหม่คันหนึ่ง ก็คงจะเป็นแบบนี้เนาะ แต่นี้คงเก็บใช้ไม่ได้เพราะเป็นขยะ ก็อยากให้สังคมไทยหันมาใส่ใจ นี่อีก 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 เนี่ย นี่ถุงดำเนี่ย คงไม่ดีนัก ถ้าทุกคนเอาขยะมาทิ้งบนถนน ก็ลองคิดดูว่าอาจจะแก้ไขยังไงเนาะ คือคงจะแก้ไขที่ตัวเอง ที่ตัวเอง ถ้าเราไม่ทิ้ง คนอื่นก็คงเหมือนกันแหละ เจริญสุขเจริญธรรม